ทุกสิ่งตัวอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรานะี่มีแต่คำว่ามาแล้วก็ไปทั้งหมดนะั้นความเป็นเด็กมาแล้วก็ไปความเป็นวัยรุ่นมาแล้วก็ไปความเป็นหนุ่มเป็นสาวมาแล้วก็ไปความแก่มาแล้วก็ไปอีกแล้วก็ไปจนได้แนละ้อยู่ไม่ได้ในชีวิตบางทีก็มีความสมหวังมาแล้วก็ผ่านไป ผิดหวังความผิดหวังมาแล้วก็ไปเหมือนกันไม่มีใครผิดหวังตลอดน,ะนั้นความทุกขนะ์ก็ของชั่วคราวอยางนั้นมันมาได้มันก็ไปได้มันต้องไปทําอะไรมันอกเนี่ยเราค่อยๆสังเกตนะทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราเนะนี่ยล้วนแต่ของชั่วคราวทั้งหมดเลยคนที่เราเคยรู้จักคนที่เราเคยรักอะไรยงี้ อย่างบางคนนะพ่อแม่ปู่ย่าตายายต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 าย,ตายไปคนที่อายุมากมากหน่อยอย,อยู่มานานเนี้ยคนที่เคยรู้จักนะล้มหายใยจากไปเยอะแยนะนั้วรักแค่ไหนนะวันหนึ่งก็ต้องจากหวงแหนกันแค่ไหนวันหนึ่งก็ต้องจากเนี่ยความจริงของชีวิตมันเป็นอย่างนี้ ความแข็งแรงของร่างกายวันหนึ่งก็ต้องจากเราไปเนื้อหนังก็เหี่ยวย,นย่นไปเคยสวยเคยงามก็ไม่สวยไม่งามความสวยงามก็ไม่ยั่งยืนเนี่ยใครดูนะชีวิตจริงๆเราเะจะเห็นเลยว่ามันไม้ได้มีสาระแก่นสารอะไรหรอกหรือบางที มีลาบมีผลประโยชน์บางช่วงก็เสียผลประโยชน์ได้มาก็เสียไปได้มาก็เสียไปมียศมีตำแหน่งถึงสามสิบกันยายได้ราชการเคยใหญ่เคยโตเกษียณแ้วก็เป็นตาแก่เป็นใหญ่แก่ไม่มีความหมายอะไรคนเคยกลัวเคยเกรงก็ไม่กลัวไม่เกรง แต่ถ้าเป็นคนดีจะเสียหนอ,อกไปคนยังคิดถึงเจอเขาก็ายังไหวอยู่ถ้าตอนมีอำนาจอยู่มันทำชั่วไปเยอะพอหมดอำนาจคนก็ไม่มองหรอกเขาก็าหลีกหนีหลบไม่อยากเจอนะชื่อเสียงเกียรติยศนะมันก็ไม่ยั่งยืนหรอกแย่งกันแทเป็นทับตายแย่งตำแหน่งกันนี่แย่งกันอุตรลดเลย พีเพื่อนกับเพื่อนนะเพอาพี all, so ่ขาดกันตอนเรียนหนังสือก็ยังรักกันอยู่พอจบใหม่ๆก็ยังผูกพันมาเป็นรุ่นเดียวกันเป็นมหาวิทยาลัยเดียวกันคณะเดียวกันช่วยเหลือกันช่วยเหลือไปทําอะไรไปแข่งกับคนอื่นกับคณะอื่นกับมหาวิทยาลัยอื่นพอสุดท้ายโตๆๆขึ้นไปสู้กันเองนะ เเพเ่็นก็ไม่ยั่งยืนก็มีนะที่ยั่งยืนยังยืนได้และผลประโยชน์ไม่ขัดกันนี่ตัวอย่างในชีวิตเรานะเป็นของที่ไม่แน่นอนเันของที่ไม่ยั่งยืนย่าไปลงก็เป็นมากถ้าเราลงก็เปนมากเราก็เหนื่อยมาก